WeChef เป็นสตาร์ทอัพนะครับที่เข้าร่วมในโครงการบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยี 2562 หรือว่า Success 2019 ของศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยี BIC ภายใต้ศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยี TMC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยนายวินิตลิ่มเจริญ CEO and Founder บริษัท WeChef ประเทศไทยจำกัด กล่าวว่าบริการของ WeChef ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มของ WeChef เมื่อ 3 ปีที่แล้ว จากจุดเริ่มต้นเดิมที่เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ผู้ที่ชื่นชอบการทำอาหาร หรือแม่บ้านที่ต้องการมีรายได้เสริมนะครับได้นำอาหารมาขายผ่านทางแพลตฟอร์มของ WeChef โดยทาง WeChef เองเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างผู้ทำอาหารและลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน ได้มีโอกาสมาเจอกัน โดยจะส่งแบบ Delivery แต่ด้วยการแข่งขันของแพลตฟอร์ม Food Delivery รุนแรงมาก มีสตาร์ทอัพจากต่างประเทศรายใหญ่เข้ามาเปิดให้บริการจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น Get Grab Foodpanda หรือ Line Man นะครับทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนการทำงานใหม่ ด้วยเหตุนี้เองทำให้มีการพัฒนา Food Service Platform ของ WeChef นะครับ โดยการเปิดให้ผู้บริการ Food Truck เข้ามาจองพื้นที่ ที่ทางทีมงานจะเป็นผู้ติดต่อเจ้าของพื้นที่ต่างๆ มาให้ ซึ่งมีช่องทางที่เตรียมเอาไว้เพื่อให้ทาง Food Truck นั้นเข้ามาเลือกใช้บริการครับ ทางนี้ช่วงเริ่มต้นได้ partner หลักคือบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน หรือว่าผู้ให้บริการปั๊ม PT นะครับ และที่เลือกเป็น partner กับปั๊ม PT เพราะว่า PT นั้นเป็นปั๊มที่มีสาขาอยู่มาก และกระจายไปทั่วต่างจังหวัด ซึ่งทางปั๊มเองก็มีความยินดี เนื่องจากว่าต้องการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับทางปั๊มน้ำมัน โดยในอนาคตครับ WeChef มีแผนขยายการใช้งานแอปพลิเคชันกับปั๊มอื่นๆ ให้มากยิ่งขึ้นเช่นกัน โดยสำหรับ WeChef นี้ได้เปิดให้บริการแพลตฟอร์ม Food Truck ได้ประมาณ 1 ปี ขณะนี้บริษัทมีสมาชิกที่เป็นผู้ประกอบการ Food Truck ประมาณ 1,000 ราย สำหรับแผนการตลาดในอนาคต เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ศูนย์การค้าหลายแห่งคาดว่าจะมีบริการสินค้าเคลื่อนที่ที่เป็นลักษณะเช่นเดียวกับ Food Truck ให้บริการลูกค้า และมองว่าศูนย์การค้าหรือว่าบริษัทต่างๆ สามารถทำรถได้หลาย ๆ คัน ต่างจากผู้ประกอบการที่จะมีแค่คันเดียวทำคนเดียว แต่ผู้ประกอบการรายใหญ่สามารถทำรถได้หลายคันนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีความสนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องของ WeChef Food Truck ครั้งนี้ได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ www.wechefthailand.com นะครับหรือว่าสอบถามได้ที่แอปพลิเคชัน Line นะครับรหัส @wechefthailand นะครับ